พระอุบาลีเถระ เอทัคคะในทางผู้ทรงพระวินัย พระอุบาลีเกิดในตระกูลช่างกันบกในกรุงกบิลพัสเมื่อเจริญเติบโตขึ้นได้รับแต่งตั้ง ให้ทำหน้าที่เป็นช่างกันบกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าช่างภูษามาลา มีหน้าที่ตัดแต่งพระเกศา ประจำราชสกุลสักยะซึ่งมีเจ้าชายภัททิยะ เจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายภักคุเจ้าชายกิมพิละและเจ้าชายอานนท์ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดี เสมอต้นเสมอปลายต่อเจ้าชายทุกๆพระองค์จนเป็นที่ไว้วางพระฤทัย ในสมัยที่พระพุทธองค์เสด็จมาโปรดพระประยุรญาติที่นครกบิลพัสแล้วเสด็จไปประทับที่อนุปิยะอัมพวันซึ่งเป็นแว่นแคว้นของมลกษัตริย์ เจ้าชายสักยะทั้งห้าพระองค์ที่กล่าวนามข้างต้น ได้ตัดสินพระทัยออกบวชเป็นพุทธสาวกและอุบาลีช่างกันบกก็ขอบวชด้วย พระอุบาลีเมื่อบวชแล้วได้ศึกษาพระกรรมฐานจากพระผู้มีพระภาคหลังจากนั้น ท่านมีความประสงค์จะไปบำเพ็ญสมณธรรมในป่าเพื่อหาความสงบตามลำพัง แต่เมื่อกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคแล้วพระองค์ไม่ทรงอนุญาตได้มีรับสั่งแก่เธอว่า อุบาลีถ้าเธอไปอยู่ในป่าบำเพ็ญสมณธรรมก็จะสำเร็จเพียงวิปัสสนาธุระแต่ถ้าเธออยู่ในสำนักของตถาคตก็จะสำเร็จธุระทั้งสองคือ ทั้งวิปัสสนาธุระและคันธธุระ ท่านปฏิบัติตามพระพุทธดำรัสที่ตรัสแนะนำ ได้ศึกษาพระพุทธพจน์ไปพร้อมกับเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่นานก็บรรลุพระอรหัตผลในพรรษานั้น หลังจากนั้นท่านก็เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนา เพราะความที่ท่านอยู่ใกล้ชิดพระบรมศาสดาโดยตรง ท่านจึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ในด้านพระวินัยท่านช่วยอบรมสั่งสอนถ่ายทอดความรู้ด้านพระวินัยให้แก่ ศิษย์สัทธิวิหาริกของท่านเป็นจำนวนมาก ถ้ามีอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่ภิกษุสงฆ์หรือเกี่ยวกับพระวินัยแล้ว พระพุทธองค์จะทรงมอบให้ท่านเป็นผู้วินิจฉัย ตัดสินใจคดีภิกษุณีท้อง สมัยหนึ่งลูกสาวเศรษฐีในกรุงราชคฤห์หลังจากแต่งงานแล้วเข้ามาบวชโดยไม่ทราบว่าตนตั้งครรภ์ เมื่อบวชได้ไม่นานครรภ์โตขึ้นมากเป็นที่รังเกียจสงสัยของพุทธบริษัททั้งหลาย พระพุทธองค์แม้จะทรงทราบความจริงอยู่แล้วแต่เพื่อให้ความจริงปรากฏชัดแก่พุทธบริษัททั้งปวง จึงรับสั่งให้พระอุบาลีเถระตัดสินความเรื่องนี้ พระเถระได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มาร่วมกันพิสูจน์โดยมี พระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นประธาน มีนางวิสาขาและอนาถปิฎกะเป็นต้น ร่วมกันพิจารณาเมื่อคณะผู้พิจารณา ได้ตรวจดูมือเท้าและลักษณะของครรภ์แล้วนับวันนับเดือนสอบประวัติย้อนหลังโดยละเอียดแล้ว ก็ทราบชัดเจนว่านางตั้งครรภ์มาตั้งแต่ก่อนบวช พระอุบาลีเถระจึงได้ประกาศตัดสินในท่ามกลางพุทธบริษัททั้งสี่ว่า ภิกษุณีรูปนี้ยังมีศีลบริสุทธิ์อยู่ แล้วกราบทูลเนื้อความให้พระบรมศาสดาทรงทราบ พระพุทธองค์ได้ตรัสอนุโมทนาสาธุการแก่พระเถระว่า ชำระความได้ถูกต้องยุติธรรม